从前一样，牵你温暖手。
คุณยายแปลงมาเป็นผีเสื้อค่ะ มาในงานแต่งหลานนะคะ เนื่องจากว่าหลานเนี่ยส่งคำเชิญไปค่ะ งานนี้ค่ะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ สร้างปาฏิหาริย์ในงานแต่งงานทำเอาหนุ่มจีนปล่อยโฮเลยค่ะ คนจีนโบราณนะคะเขาเชื่อกันค่ะว่าคนเราเนี่ยเมื่อจากไปแล้วนะคะ เขาจะกลับมาหาคนที่เขารักในรูปแบบของการเป็นผีเสื้อค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ก็มีไวรัลชิ้นหนึ่งค่ะในประเทศจีน ในงานแต่งงานของหนุ่มคนหนึ่งนะคะ คุณยายของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเป็นปีแล้วค่ะ เจ้าบ่าวเนี่ยออกมาพูดนะคะ ออกไมค์นะคะ บอกว่าคุณยายเนี่ยจากผมไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมส่งข้อความไปหาคุณยายผ่านแอป ก็คือแอป WeChat ของจีนเนี่ยนะคะ บอกว่าถ้าหากคุณยายอยากจะมาร่วมงานแต่งงานก็ขอให้คุณยายเนี่ยแปลงมาเป็นผีเสื้อตัวน้อยมาหาผมนะครับ เรื่องน่าแปลกใจคุณผู้ชมก็คือทุกคนในงานเห็นเหมือนกันหมดเลย อยู่ๆมีผีเสื้อตัวหนึ่งค่ะ สีขาว อยู่ในงานแต่งงานนั้นด้วย แล้วไม่เท่านั้นค่ะ ผีเสื้อเนี่ยตัวนั้นบินขึ้นมาบนเวที แล้วมาหยุดเกาะอยู่ตรงหน้าอกเจ้าบ่าวค่ะทำให้เจ้าบ่าวเนี่ยถึงกับปล่อยโฮบนเวทีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะก็เผยข้อความฉบับเต็มค่ะ บอกว่ายายครับ ถ้าหากว่าอยากจะมาร่วมงานแต่งงานของผม ขอให้ยายแปลงเป็นผีเสื้อมาร่วมงานนะครับ บินมาเกาะที่ไหล่ผม ผมจะได้รู้ว่ายายมาด้วย และขอให้อยู่นานๆหน่อยนะครับ พวกเราคิดถึงยายมากๆ และคิดถึงยายตลอดไป อันนี้คือข้อความนะคะ ส่งไปที่ WeChat แต่ว่าคุณยายเนี่ยเสียไปแล้วนะคะ ก็คือคุณยายเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านข้อความนี้ แต่คิดว่าคุณยายรับรู้ได้ค่ะ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคลิปนี้ออกไปเนี่ยคุณผู้ชมนะ ที่เขาอยู่บนเวทีแล้วมีผีเสื้อมาเกาะเนี่ย ชาวโซเชียลค่ะ เข้ามายืนยันปรากฏการณ์ดังกล่าวเลย แล้วก็บอกว่าความเชื่อของชาวจีนโบราณเนี่ย เมื่อคนที่เรารักจากไปจะกลับมาหาอีกครั้ง โดยปรากฏตัวมาเป็นผีเสื้อ แล้วไวรัลจีนนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยทำให้เจ้าบ่าวคนเดิมต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้ล่ะค่ะ ผ่านโลกโซเชียลค่ะ โดยเขาบอกว่าสวัสดีครับ ผมคือเจ้าบ่าวที่เกิดเรื่องมหัศจรรย์บนเวทีในงานแต่งในคืนนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนคงได้ดูคลิปนั้นแล้ว คลิปที่มีผีเสื้อสีขาวเข้ามาในงานแต่ง แล้วก็บินมาอยู่ตรงหน้าอกของผมในตอนนั้น ผมรับรู้ได้ว่าทุกสิ่งล้วนมีจิตวิญญาณ แล้วก็รับรู้ได้ถึงความรักความคิดถึงที่คุณยายมีให้ผม ก่อนงานแต่งงานของผมสัก1สัปดาห์ผมก็ส่งข้อความหาญาติญาติเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็คิดได้ว่าคุณยายไม่สามารถมาร่วมงานแต่งผมได้อีกแล้วในใจตอนนั้นก็เศร้ามากครับเพราะแบบนี้ในคืนวันที่ 24 เมษายนผมก็เลยส่งข้อความผ่าน WeChat ให้เหมือนคุยกับคุณยายให้เหมือนเทียบเชิญคุณยายไปผมพิมพ์ไปบอกคุณยายว่าถ้าคิดถึงผมขอให้คุณยายแปลงเป็นผีเสื้อมาหาผมนะครับเพราะคุณยายก็คือคนสำคัญที่สุดที่ดูแลสนับสนุนให้ผมเติบโตมาเป็นอย่างดีและเป็นคนที่ผมคิดถึงมากที่สุดทุกวันทุกคืนพวกคุณอาจจะคิดว่านี่คงเป็นแค่ความปรารถนาหรือเป็นแค่ความคิดของผมที่มีต่อคุณยายแต่ความปรารถนานั้นของผมมันเกิดขึ้นจริงในงานแต่งของผม 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาในช่วงพิธีผมเห็นผีเสื้อขาวตัวหนึ่งบินเข้ามาท่ามกลางผู้คนในงานเลี้ยง ตอนแรกก็เห็นเขาบินมาตรงขอบเวทีพอเห็นปุ๊บผมเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ละหันไปร้องไห้สักพักหลังจากนั้นผมก็เอาไมค์ขึ้นมาอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนในงานฟังในตอนนั้นผมรู้ได้เลยว่าอาจจะเป็นคุณยายของผมท่านมาร่วมงานแต่งงานของผมด้วยผมร้องไห้หนักมากในใจของผมเต็มไปด้วยความตื้นตันแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขสุดท้ายเจ้าผีเสื้อก็บินมาเกาะที่หน้าอกผมนั่นคือระยะความสูงในตำแหน่งเดียวกับตอนที่คุณยายป่วยหนักในช่วงระยะสุดท้ายผมมาอุ้มคุณยายไปห้องน้ำหัวของคุณยายมาพิงตรงตำแหน่งนั้นพอดีตำแหน่งหน้าอกที่ผีเสื้อเกาะอยู่ผมรู้ว่าคุณยายอยากจะกอดผมอยากจะฟังเสียงหัวใจของผมด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากบอกเพื่อนๆที่รักทุกคนบางครั้งคนที่เรารักอาจจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดแต่ความรักและความปรารถนาดีของเขาวนเวียนอยู่รอบตัวเราเสมอคนที่จากไปเขาอาจจะแปลงเป็นผีเสื้อสายลมแสงอาทิตย์แต่ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรความรักของพวกเขาคอยปกป้องพวกเราเสมอดังนั้นขอให้พวกเรารักและหวงแหนคนที่เรารักญาติพี่น้องรู้จักกตัญญูรักและทุ่มเทดูแลเราควรรู้จักแล้วก็เชื่อในพลังของทุกสิ่งว่าล้วนมีจิตวิญญาณให้จิตใจของเราได้เปิดกว้างแล้วก็ล้ำลึกลงไปสุดท้ายผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะสามารถทำให้เพื่อนๆได้ซาบซึ้งกันบ้างนะครับ